ที่เห็นอยู่นี่คือเข็มทิศนะครับ เข็มทิศนี่ ตรงเข็มสีแดงจะมีแม่เหล็กนะครับมีพลังแม่เหล็ก ก็จะหันไปทิศเหนือ แม่เหล็กทั่วไปจะหันไปทางทิศเหนือเสมอสีแดงหันไปทางทิศเหนือ เพราะฉะนั้นทางซ้ายมือของเราก็คือ ทิศเหนือตรงบริเวณจุด9นาฬิกา ส่วนสีขาวจะหันไปทางทิศใต้ตรงบริเวณ3นาฬิกานะครับ ต่อไปนี้เราจะทำการทดลองหมุน แม่เหล็กของเรานะครับ เห็นไหมครับแม่เหล็กของเราจะหันไปทางทิศตะวันออกครับส่วน ปลายอีกด้านหนึ่งจะหันไปทางทิศตะวันตกลองอีกทีนะครับ นี่ครับ หันไปทาง ทิศตะวันออกกับทิศตะวันตกเสมอนะครับส่วน เข็มนาฬิกา เข็มแดงจะที่มีพลังแม่เหล็กทั่วไปจะหันไปทางทิศเหนือคือซ้ายมือตรงบริเวณ9นาฬิกา ลองอีกทีนะครับ หันไปทางทิศตะวันออกและทิศตะวันตกนะครับ เหมือนเดิม หมุนกี่ครั้งก็จะไปทางนั้นนะครับ แต่ถ้าสะดุดขรุขระก็อาจจะไม่ตรงก็ต้องหมุนใหม่ ลองอีกครั้งนะครับ ไปทางตะวันออกกับตะวันตกนะครับเพราะ ทิศเหนือจะอยู่ทางซ้ายมือ ตรง9นาฬิกาแต่นี่ทิศตะวันออกหันไปทาง12นาฬิกาทิศตะวันตกหันไปทาง6นาฬิกาอีกทีนะครับ มานะครับ เหมือนเดิม แม่เหล็กของเราไม่เหมือนแม่เหล็กอื่นนะครับ จะแปลกกว่าแม่เหล็กอื่นก็เพราะหัน ไปทิศคนละทิศครับ แม่เหล็กทั่วไปลองอีกทีครับ เห็นไหมครับ จะไม่หันไปทางเหนือจะหันไปทาง ทิศตะวันออก เฉียงนิดๆก็เนื่องจากไม่เรียบขรุขระ ใช่ไหมถ้าเรียบจะหันตรงเป๊ะ